อ่า
เขาก็จะนำพาแล้วก็
ลาดตระเวน เป็นคนหน้าใหญ่เป็นคนเสือกดีชอบลาดตระเวน
จะเตรียมชี้ทางให้ ก็ขอเชิญชวนนะครับ
หยิบตรงนู้นหน่อยตรงนี้หน่อย
บรรดาพี่น้องที่เดินทางมาถึงใหม่
ครับสำหรับท่านที่เพิ่งเดินทางมานะครับ
ไม่ถึงครึ่งทางแล้วเหนื่อย
ๆก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่าน
เมื่อผ่านกองอำนวยการมาแล้วก็มาตรงนี
จุดแรกที่พี่น้อง้
มาตรงนี้
จะต้องตรงเข้ามาก็คือวิหารของหลวงพ่อ
ตามมาค่ะ
มาบูชาดอกไม้
ตากสินมหาราช เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น
ธูปนี่วันนี้มีสาวสวยสองคนมาใหม่นี่
สิ่งหนึ่งสิ่งใด
อ่า ไพเราะเพราะพริ้งมากเลย
ที่พี่น้อง
นะครับมาชมกัน
เคยเดินทางมาเนี่ย เคยเดินทางมาถึง
แล้วก็มาบูชาดอกไม้ธูปเทียน
ก่อนที่จะมีการจัดงานประจำปี
ถ้าเทียนไม่มีเป็นเป็นธูป
ก็ถือได้ว่า
ครับแล้วก็ไปไหว้พระกัน
พี่น้องจะได้เห็นแบบนี้
แล้วก็
เพราะว่าเขาจะให้พี่น้องสาธุชนได้จอดรถข้างใน
นำคำแสน แล้วก็เจ้าแม่สุริจันทรานี่สวยงามมากเลย
ในสถานที่ของ
ถ้าแปลงกายเป็น
เวลาเราจัด
ถ่ายก่อนไหม
อายุยังอยู่ดีแข็งมากอายุของเราเป็นหญิงสาวสวยมาน้อยสวยงามมาก
งานนะครับ เวลาเราจัดงานเราก็จะเห็นว่า พี่ น้องสาธุชนก็จะจอดรถในสถานที่ที่
แต่เราก็ สร้าง ขึ้นมา
พี่น้องสาธุชนแล้วก็
กับเพราะว่าใจเรา
จะไป
กับศาสนาพุทธเรา
จอดรถได้ ให้พี่น้องได้จอด
มีรอยพระพุทธเจ้ามีรอยพระบาท
จากรถ
ฝั่งเขาขึ้นได้ไหม
ครับบาทที่บาท
คน
ตอนแรกบันไดนั้นยังไม่มี
ทำโดยพระพุทธเจ้า ถ้าเราเห็นน้อยเราคอยวาสนาบุญกุศลส่วนนี้เราจะไม่ได้ติดตัวเรา
เห็นคนนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเชิญเดี๋ยวเชิญทางด้านบนเลยนะครับ
อยากได้สร้างมุงหลังคาให้กับรอยพระบาทของเรา
สองท่านนี้เชิญทางด้านบนเลยด้านบนเลยลูก
กับเอาไว้หลายๆปีต่อๆไป ครับเดี๋ยวเกิดชำรุดทรุดโทรมเดี๋ยวคนมามองเห็นเดี๋ยวก็บอกว่ามันของจริงไม่ใช่แต่ทำไมถึงหักถึงพังเพราะว่าน้ำกลับมันก็มีการเซาะดินเซาะอะไรไหลออกแต่มันก็ทำให้ชำรุดทรุดโทรมได้เหมือนกัน
ขอถวายความเคารพนะครับ
ครับช่วงนี้หลวงพ่อก็อยากจะ
พระเดชพระคุณท่านนะครับกราบนิมนต์ด้านบนก่อน
ขอบุญขอกุศลขอบารมีจากสายบุญของเราครับได้ช่วยกันคนละเล็กละน้อยครับช่วยกับทางวัดของเราทางคณะกรรมการของเรา
ขึ้นก่อนเลย
กลับทุกวัน
มาจากอารามไหนครับหลวงพ่อ
กับคณะกรรมการต้องหมุนเวียน
มาจากบ้านป่า
กับเปลี่ยนกัน
โอ้
กับมาเฝ้ามาดู
หลวงพ่อนั่งก่อนก็ได้นะครับ
กับมาที่ทางออกบอกทางบุญกลับเป็นวันธรรมดา
มาจาก
กลับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่แปดถึงวันที่สิบสอง กับทางวัดหรือว่าทางโฆษกก็กลับได้เดินทางเข้ามาคนละทิศละทางกลับมาก่อนที่ทางออกมาขอโมกทางบุญ กลับเพราะว่าเป็นงานช่วงนี้เป็นงานบุญงานกุศลงานใหญ่ กลับไม่ว่าจะจากทางจังหวัดจันทบุรีกลับก็เปิดเขาคิชกูฏเขาคิชกูฏก็บอกว่าอีกเขาหนึ่งกลับที่ ชื่อเหมือนกันกับทางประเทศอินเดีย กับเขาที่พระพุทธเจ้าประสูติ หรือว่าตรัสรู้กับตรัสรู้ก็บอกว่าเป็นเขาคิชกูฏกับที่จังหวัดจันทบุรีจันทบุรีก็มีเขาคิชกูฏ กลับทุกวันเดินสายกัน ก็คงจะไม่เหนื่อยเนาะ ครับเหนื่อยจ้ะโอ้ยอุตส่าห์หยอกว่าบ่ให้เมื่อยยังเมื่อยอยู่ สาธุสาธุ อ่ะเมื่อยกินน้ำกันเด้อน้ำในถังเย็นๆก่อนจ้า
ถูกไหม
ไม่ได้ซื้อ
กับน้ำเย็นๆเลยจ้ะ
ถูกแต่ไม่ได้ซื้อ
กับสายทานศรัทธาของเรา
ไม่ยอมซื้อ
เลยต้องมา
เดินทางขึ้นมา
มันไม่ออกเก้าหก
กับมีน้ำเย็นๆกับ
เก้าหกไม่ลงหน้าผมเลย
นะ
เออ
เราจะทำบุญสิบบาทยี่สิบ
แรก
เสียดายเลย
บาทปัจจัยใส่ในตู้
ผมอะยังไม่ลงล่าง แต่คนอื่นก็ถูกกันนะก็ได้หลายคนอยู่
อาจจะพี่
กับร่วมบุญร่วมกุศลนะพี่นะ
แต่น้องอีกคนเนี่ย ได้จากพ่อปู่ชีวกอ่ะ
อาน้องสายจ๋ายังไงก็ขอบารมีสร้างหลังคาช่วยกับทางหลวงพ่อตู้บริจาคอยู่ตรงหน้า
ที่ว่าวันที่มาถวายมันเจ็ด เจ็ดเก้าเก้า แต่น้องคนนั้นเห็นคนเดียวเจ็ดเจ็ดเก้า
กับรอยพระพุทธบาทนู่นละจ้ะ
นั้นถูกสี่แสนกว่าเดี๋ยวมันก็มาอีกเนี่ยวันกำลังเดินทางจะถึงวัดอยู่แล้วเนี่ย
เราจะทำห้าบาทสิบบาทเป็นบุญเป็นกุศลให้กับตัวเรา
กำลังมาจากบุรีรัมย์เนี่ยมันถูกคนเดียวอ่ะได้สี่แสนอ่ะ
ถ้าเราไม่ได้หมิ่นเงินน้อยเราไม่คอยวาสนา
แล้วคนอื่นก็ถูกเจ็ดเก้ากันเลย
จะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่
ทุกคนทุกคนเลยนะ
เขาให้มาเนาะ
หนึ่งจะมาสร้างเป็นล้าน
เออ
เขาให้
ดวงมันเขาเขาอยากให้เขามา
ล้าน โอกาสนั้นบุญก็จะไม่มีติดตัวเรา
เขาบอกอ่ะเขาอธิษฐานก่อนมาเขาบอกว่าถ้าอยากให้หนูมาอีกต้องให้ถูถูกหวย
ถ้าเรามาวันนี้เราจะทำสิบบาทยี่สิบบาทกับไม่ว่าจะเป็นพระบาทสร้าง
แล้วก็ถูกจริงๆแล้วงวดที่งวดที่ออกห้าหนึ่งเนี่ย
กับศาลาให้กับรอยพระพุทธเจ้าของเรา
เขาก็ถูกอีกนะ เพราะมันเพิ่งออกไปสองสองงวดเองผมก็เลยไม่เอาห้าหนึ่ง
รอยพระบาทของเรา กับเพราะว่านานป
ซื้อห้าเจ็ดตัวเดียว แล้วเจ็ดีกับหนึ่งมันตัวเดียวกันแล้วผมไม่ยอมเปลี่ยนเจ็ดไง
กับดินมันก็มีผุมีพัง
เพราะมันเห็นมันเพิ่งออกผมก็เลยไม่ไม่ถูกเออแล้วซื้อไป
กับมันก็เหมือนกับชีวิตของ คนเรา
ตัวนี้หมดไปสี่ห้าพัน
กับนานๆไปก็อาจจะผุจะพังลงมา
ห้าหนึ่งห้าเจ็ดตัวเดียว
อืม
ออกห้าหนึ่งโอ้โหเสียดาย
กับไม่ว่าจะเป็นอย่างธาตุพนมกับก็ยังมีผุมีพัง
เขาลงข้างล่างแล้วก็ถูกหลายคนวันนั้นแหละเขาขึ้นมาทำบุญกันบอกมาใจพานมาทำบุญบอก
ค่นล้มลงมา กับรอยพระพุทธเจ้าหลวงพ่อก็ คิดฐานแล้วที่
ซื้อของ ซื้อของไอ้จับพวงไหนอะไรก็มา
กับจะขอบารมี จากพี่น้องสายบุญของเรา
ทำกันอยู่เนี่ยบอกเออทำบุญเลยบอก
กับได้สร้างศาลาได้มุงหลังคารอยพระพุทธเจ้าของเรารอยพระพุทธบาท
แล้วตรงข้างล่างยังไปได้อยู่ไหมครับ
ได้เดินไปได้เดินไปเลย
กับช่วยกับทางวัด กับพร้อมทั้ง
เลยจับปิงปอง
ฮะ
รับทำเป็นผ้าป่า
ทำไปที่ฐานเนี่ย
เขามีปิงปองเหรอตรงนั้น
มีมี
กับผ้าป่า
อ๋อ
เนี่ยเดินลงไปข้างๆรอยพุทธบาท
สร้างอุโบสถที่สร้างขึ้นมาแล้ว
ก็ตรงนั้นไงข้างๆนั้นไง
ลงสะดวกได้เหมือนเดิมไหมครับ
ยังไม่เสร็จ
ได้
กับยังไม่
สะดวก
ยังเดินเดินสะดวกอยู่
เสร็จ กับเพราะว่า หลายสถานที่
เดี๋ยวเดินตรงนี้ฉัน
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนก็ได้จะไปอย่างนี้ก่อนปะล่ะ
สายลานบุญ กับให้เราได้กราบไหว้
จะไหว้รอยพุทธบาทก่อนก็ได้
นี่ไง ไปไหว้พระก่อนไหม
ให้เราได้ขอพร